จริงๆเราก็แบบไม่อยากเชื่อมากแบบบางทีมันอาจจะชงดีก็ได้มึงมาโลงมาแม่จอฉลูมาโลงจ้า
ใช่ เดินตามลูกศรสีแดง
อุ้ยเหมือนเล่นเขาวงกต
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วเราจะเดินเข้าไปที่ตลาดเก่าเพื่อทะลุเข้าไปที่ศาล
มึงรู้จักที่นี่ได้ยังไงห้ามอ่อมห้ามอ่อม
不要来侮辱我的美我不是你的 style 为何天天缠着我不要来侮辱我的美要是你喜欢我就快点大声
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Danutida Channel คือวันนี้มาเปิดรายการแบบว่าไม่พร้อมนิดนึงนะคะทุกคนเนื่องจากว่ารีบมากหนุนน่าจะถ่ายรายการใหม่ทุกคนก็คือรายการนี้แหละชื่อรายการว่าหนุนเคลื่อนที่นะวันนี้เนี่ยเราจะเคลื่อนที่ไปหลายที่มากๆทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็คือจะสายแล้วขอแบบไปขยี้หัวก่อนนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมารอดูกันว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปที่ไหนกันบ้าง ตอนนี้เจอกับตากล้องแล้วเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ
ต้องเป็นยายกล้องปะทุกคนจะบอกว่าที่แรกที่เรามานะ รถค่ะรถจะชนตายค่ะยังไม่ได้ไหว้เลยเนาะคือหนูนาเกิดปีมะโรงแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ชงแต่ว่าชงแค่ 50% จริงๆเราก็แบบไม่อยากเชื่อมากแบบบางทีมันอาจจะชงดีก็ได้มึงใช่ปะแต่ว่า เราก็ต้องแบบนิดนึงเอาฤกษ์เอาชัยนิดนึงเพื่อความสบายใจ
เพื่อความสบายใจ
EP แรกนะคะเราก็เลย ขอมูกันก่อนวันนี้เราจะเดินสายมูกันแบบว่าหนักหน่วงมากที่แรกก็คือนี่แหละวัดเล่งเนยีนะคะทุกคน เราก็เดินมาตามลูกศรสีเหลือง ต้องเตรียมเงินสดไว้100ขอบคุณค่ะ นี่
อันนี้นะคะก็จะมีบอก
นี่ไงนี่ไงปีชงเนี่ยใช่ปะมาโลงมาแม่จอฉลูมาโลงจ้า
ใช่ อายุจะเพิ่มขึ้น1 ปีนะคะในใบทุกคนสามารถดูได้ที่ตรงนี้ใช่
หรอ อ๋อ
จะเป็น 25
อ๋อเฮ้ยแต่จริงๆกูอายุ23
ใช่แต่ว่ามันจะเป็น25ก็คือปีนี้มึงจะ24ไงแต่ว่าในนี้มันจะนับขึ้น
อ๋อมันก็เลยเป็น25มีความรู้ว่า
แน่นอนค่ะ
แล้วทำอะไรอ่ะ
เขียนชื่อ
แล้วก็เข้าไปในนี้
ใช่ เดี๋ยวเดินตามลูกศรสีแดง
อุ้ยเหมือนเล่นเขาวงกต
ลูกศรสีแดงจะมีอยู่ตามพื้นนะคะไม่ต้องกลัวหลง
อธิษฐานตามใบสีแดง แล้วปัดตัว12 ครั้ง อธิษฐานตามใบสีแดง แล้วปัดตัว12 หน้าครับ
จุดเทียนนะคะถวายเทียนคู่ละ100 บาท เสร็จแล้ว รุ่งเรืองเปล่งปลั่งแสงสว่างอุ้ย
จะได้มีคู่จบ
ลืมของ นี่ไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปไหว้ต่อยังไม่จบแค่นี้ เราจะไปที่ไหนกันนะคะ
เราจะไปศาลเจ้านะคะที่อยู่ในตลาดเก่าค่ะศาลเจ้าแม่ทับทิมตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วเราจะเดินเข้าไปที่ตลาดเก่าเพื่อทะลุเข้าไปที่ศาล
เขาบอกว่าที่เนี่ยก็คือแบบเสี่ยงเซียมซีแม่นมากอะไรอย่างนี้นะคะเราก็เลยจะไปกัน
เป็นตลาดเก่านะคะที่เราต้องเดินทะลุเข้ามาเพื่อไปศาลนะคะ
ของขายก็คือฉ่ำแบบของคนจีนอะแบบแปะกล้วยเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ปะ
ไม่ใช่จ้าหนู
เหมือนจะเป็นฝั่งนู้นค่ะมันมีซอยปะตรงนั้นอะ มึงคุณนี่ทางนี้ซอยนี้
นั่นไงนี่ไงซอยนั้น
มึงรู้จักที่นี่ได้ยังไง
เคยมาเพราะว่ามีคนรีวิวใน TikTok
มึงดูดิใครจะรู้วะหรือว่ามีแค่กูที่ไม่รู้
ดีนะคะ ใครรู้บ้าง
อ๋อ นี่ไงเจ้าแม่ประดู เราอะเคลื่อนที่ต้องใช้คำว่าเคลื่อนที่เยอะๆเพราะว่าชื่อรายการเราคือรายการหนุนเคลื่อนที่
เคลื่อนที่
<laughs> ก็คือตอนนี้เราเคลื่อนที่จากวัดเล่งเนยี่นะคะแล้วก็เดินแบบลัดเลาะตามซอยมาตาม GPS อะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะคะอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ประดู่นะคะซึ่งที่นี่อย่างที่บอกไปเลยว่า แม่นเรื่องของแบบเสียงเซียมซีได้ๆอย่างนี้เดี๋ยวมารอดูกันศาลเจ้าแม่ประดู่นะอีกชื่อหนึ่งก็คือเป็นเจ้าแม่ทับทิมแล้วก็
เซียมซี
เขาเนี่ยจะให้ขอเรื่องของโชคลาภการงานนะคะแต่ว่าจะมีชื่อเสียงมากในเรื่องของความรักทุกคนจุดธูปก่อน เขาจะให้เราอะไปตามจุดต่างๆนะอันนี้ก็คือเป็นจุดที่หนึ่งนะคะจุดที่สองอยู่ตรงนั้น
跳跳不要来，侮辱我的美，我不是你的 style，为何天天缠着我？跳跳不要来，侮辱我的美。
มูเสร็จไปแล้ว2ที่ ตอนนี้ก็ได้เวลาเติมพลังเพราะว่าหิวมาก
เป็นร้านติ่มซำ
ยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้า ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก คุณยายก้องของเราแนะนำว่าร้านนี้เป็นร้านติ่มซำที่แบบว่าอร่อย แล้วประเด็นคือเราหาร้านแอร์ทุกคนใครที่แบบอยู่แถวเยาวราชแล้วแบบเดินร้อนๆอยากหาร้านแอร์อะไรเงี้ยร้านนี้
เขาอ่านชื่อไม่ออก
แอร์เย็นฉ่ำ อ่านชื่อไม่ออก
เหล่าเท่งมั้งถ้าจะไม่ผิดเหล่า
เหล่าเท่ง ถ้าผิดอ่ะฮาเลย
ถ้าผิดก็อาอยู่ค่ะ
เหล่าเท่งติ่มซำนะเหล่าเท่งเท่งเท่งติ่มซำนะถ้าผิดอ่ะฮาเลย
ค่ะ ถ้าผิดก็อาอยู่
จีบกุ้งก็ชิ้นใหญ่มาก เฮ้ย แทบไม่เห็นแป้งเลย เรากำลังจะไปที่วัด เคลื่อนที่อีกแล้วมึง <laughs> ที่ที่สามก็คือวัดแขกค่ะทุกคน ไม่ได้ตั้งใจจะมามูความรักนะวันเนี้ยแบบตั้งใจแค่จะมาไหว้ไปแก้ชงแล้วก็ไหว้แบบเป็นสิริมงคลเฉยๆแต่ว่าสถานที่แต่ละที่ที่เราไปเด่นดังเรื่องความรักมากๆก็ไม่พลาดจ้ะการมาวัดแขกนะคะสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือทุกคนห้ามลืมเอาแมสมาเด็ดขาดเพราะว่าถ้าลืมเอาแมสอะเขาจะแบบไม่ให้เข้าไปเลยเขาจะเคร่งมากๆซึ่งหนุนก็มองว่ามันก็ดีนะมันก็แบบปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยด้านในเขาจะไม่ให้ถ่ายทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้กันนะคะ ห้ามอ่อมห้ามอ่อมอ่อมมาก คนเยอะมากมีแก้บนอยู่ตรงนั้นด้วยเห็นปะ เสียใจอ่ะ
ทำไมอ่ะลงไปอ่านกันไหม
ทุกคนคอนเทนต์ปะล่ะ
คอนเทนต์เวอร์
อันนี้คือตั้งใจมาไหว้พระอินทร์มากๆแต่ว่าเขาคลุมไว้อ่ะ26 มกรา
ถึง7 มีนางั้นไหว้ทะลุแล้วกันนะ
คือพระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะทุกคนก็เด่นในเรื่องของการแบบของานประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันก็ท่านจะอยู่ตรงหน้าโรงแรมอินเตอร์คอนนะคะ เคลื่อนที่ เดี๋ยวหนุนน่ะจะมีอีเวนต์ตอนประมาณ3 ทุ่มเป็นอีเวนต์ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งแล้วเดี๋ยวทุกคนก็รู้อยู่ดีลาวิภานะคะ แต่ว่ามันอีกนานมากตอนนี้มันเพิ่ง6 โมงกว่า เราก็เลยหาร้านอาหารนั่งทานกัน ก็อิ่มมากแต่ว่าต้องสั่งอะทุกคนเข้าใจปะก็เลยสั่งมาสองอย่างแบบเบาๆพอชั่นไม่ใหญ่อยากกินเบาๆแบบอยากกินแค่กรุบกริบ แต่เท่าที่กูดูอะ คืออิ่มเลย คือไม่กรุบนะ เสร็จงานอีเวนต์แล้วเรียบร้อยทุกคน วันนี้เรามูไปหลายที่มากๆนะคะ ก็ขอจบคลิปสำหรับวันนี้ค่ะ ฝากรายการหนุนเคลื่อนที่ไว้ด้วยนะคะ
5 ทุ่มแล้วเพิ่งถึงบ้าน หนุนจะขอคลีนหน้าไปด้วยแล้วก็พูดคุยกับทุกคนไปด้วยนะคะ หนุนน่ะเพิ่งทำช่อง YouTube ใช่ไหม คือยังเป็นแบบว่ามือใหม่อยู่นะทุกคน หนุนอาจจะยังจับทิศจับทางไม่ค่อยถูก ยังไม่ค่อยชินนะคะ แต่ว่าหนุนก็จะพยายามพัฒนาคอนเทนต์ให้มันสนุกขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีประโยชน์กับทุกคนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เข้ามาดูกันแล้วเป็นยังไงบ้างก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้หนุนด้วยนะ
侮辱我的美我不是你的 style 为何天天缠着我不要来侮辱我的美
ล้างหน้าเสร็จแล้ว พร้อมไปอาบน้ำต่อ บ๊ายบายนะทุกคน